ทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์จะพาทุกคนไปดูรีวิวการติดตั้งจริงใช้งานจริงของปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นที่มี head ปั๊มสูงที่สุดในบรรดาปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับนั่นก็คือ head 195 นั่นเองนะครับทุกคนครับปั๊มบาดาลรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังมีปัญหานะหนึ่งเลยนะครับเจาะบ่อบาดาลลงไปแล้วโอ้โห บ่อมันลึกมากนะครับจะต้องเลือกปั๊มบาดาลรุ่นที่มี head สูงสุดรุ่นนี้นะครับหรือนะครับปลูกสวนทุเรียนนะครับอยู่บนเนินเขาแล้วมันไกลแล้วมันสูงมากครับต้องส่งน้ำขึ้นเนินเขาที่ทั้งไกลและสูงใช้ปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นนี้เลยนะครับ H 195 ครับไปครับเดี๋ยวพี่หมีจะพาทุกคนไปดู label ของปั๊มรุ่นนี้กันนะครับว่ามีสเปคปั๊มเป็นยังไงกันบ้างครับนี่ก็คือนะครับ label ของปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่น H 195 ครับทุกคนครับเรามาเริ่มต้นกันจากโมเดลปั๊มก่อนโมเดลปั๊มนะครับเดี๋ยวพี่หมีวงไว้ให้นะครับ HD4SC9 195 300 3000 AD คืออะไรครับ HD ย่อมาจาก Handelo ครับก็คือแบรนด์ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ขวัญใจอันดับหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับเลข 4 ข้างหน้านี้ก็คือปั๊มรุ่นนี้นะครับมีขนาดปั๊มนะครับประมาณ 3 นิ้วกว่าๆสามารถใช้กับบ่อบาดาลขนาดปากบ่อตั้งแต่ 4 นิ้ว 5 นิ้วและ 6 นิ้วขึ้นไปได้นะครับต่อมาครับเป็นเลข 9 เลข 9 ตัวนี้ก็คือคิวน้ำปั๊มรุ่นนี้นะครับให้คิวน้ำอยู่ที่ประมาณ 9 คิวหรือว่า 9,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับและตรงนี้คือไฮไลท์ครับทุกคน head 195 นะครับ195 ตรงนี้ก็คือ head ปั๊ม195 นั่นเองทุกคนครับพี่หมีเคยสอนพวกเราแล้วนะครับว่าถ้า head ปั๊ม195 เวลาคำนวณนะครับเราจะคำนวณที่ประมาณ 70% ของ head ปั๊มเวลาใช้งานจริงนะครับ head ปั๊ม195 นะครับสามารถส่งสูงได้อยู่ที่นะครับประมาณนะครับ136 เมตรสูงมากๆหรือสามารถหย่อนบ่อบาดาลได้ลึกสูงสุดก็คือ136 เมตรนะครับเราจะคำนวณอยู่แค่ 70% ของ head ปั๊มนะครับซึ่งก็สูงมากๆครับหย่อนได้สูงมากแล้วก็ลึกมากนะครับและ300ตรงนี้ก็คือค่าโวลต์ขั้นต่ำที่ต้องการนะครับปั๊มตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการนำไปใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จำนวนทั้งหมด 8 แผงต่ออนุกรมกันนะครับแล้วก็ 3,000 ตรงนี้ก็คือ 3,000 วัตต์นะครับนั่นก็คือปั๊ม 4 แรงม้านั่นเองนะครับ AD ตรงนี้เป็นปั๊ม 2 ระบบครับสามารถใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟแดดครับกลางวันครับไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยใช้แสงแดดอย่างเดียวได้นะครับกลางคืนถ้าอยากเร่งน้ำสามารถต่อเอาไฟบ้านมาใช้ได้ด้วยเป็นปั๊ม 2 ระบบหรือใครไม่สะดวกครับอยากใช้แค่แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับและนี่ก็คือในส่วนของตัวโมเดลของปั๊มนะครับ ต่อมาครับเป็นตารางน้ำนะครับทุกคนครับนี่ก็คือนะครับข้างล่างนี้นะพี่วงไว้ให้นะนี่คือตารางบอกคิวน้ำนะครับว่าเราหย่อนลึกขนาดนี้จะได้คิวน้ำประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคนที่นะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถนะครับนำตารางน้ำนี้ไปคำนวณกันได้นะครับเอาละครับแล้วก็นะครับนอกจากพี่หมีจะมาสรุป label ของปั๊มน้ำสเปคของปั๊มน้ำให้เราฟังกันแล้วนะครับ ข่าวดีเลยนะครับ พี่หมีจะมีการแจกคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นนี้ให้ฟรีด้วยอ่ะเดี๋ยวขึ้นคู่มือการติดตั้งอ่ะทุกคนนี่ครับนี่คือคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์แบบ 2 ระบบนะครับต่อแผงโซลาร์เซลล์แบบอนุกรม 8 แผงด้วยกันนะครับต่อไฟบ้านได้ด้วย หรือจะไม่ใช้ไฟบ้านเลยใช้แสงแดดอย่างเดียวก็ได้นะครับทุกคนที่นะครับสนใจอยากได้ปั๊มน้ำรุ่นนี้ไปใช้หย่อนในบ่อบาดาลของท่านถ้าบ่อบาดาลท่านลึก หรือถ้าท่านจำเป็นต้องส่งน้ำขึ้นเนินสูงๆนะครับไปทำสวนทุเรียนอยู่บนนะครับเนินเขาสูงๆหรือส่งน้ำไกลๆนะครับก็แนะนำให้ใช้ปั๊มบาดาลรุ่น H195 นี้ได้เลยนะครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการติดตั้งจริงใช้งานจริงนะครับจากสวนของคุณลูกค้านะครับนี่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับขายดีมากนะครับโดยเฉพาะนะครับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการต้องส่งปั๊มขึ้นที่สูงหรือว่าบ่อบาดาลลึกครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการติดตั้งจริงกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ มาส่งงานนะครับมาปิดงานเนาะ ชุดโซล่า สีแรงนะครับ ตัวฮิตเลยตัวนี้ เรียบร้อยครับเพิ่งมาปิด ดูหลังแผงก่อน เนี่ยครับประมาณนี้ นี่พี่ก็เพิ่งมาตัดต้นไม้ตัดอะไรออก โอเค แดดก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันมีเมฆเนาะ บังๆอยู่ ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ดูโครงสร้าง หนาๆเลยครับ เสาหน้าสี่เนาะ2 มิล 4 คูณ 2 3 คูณ 1.5 2 มิลครับ ไม่มีแอ่นเลยนะ แน่นอน ปึ๊กเลยครับหนาปึ๊ก เดี๋ยวลองเปิดใช้เนาะ ตัวนี้เป็นปั๊มไอ้กล่อง control เป็น ACDC นะครับ แบรนด์แฮนูโร่เนาะ ต่อให้เรียบร้อย ใส่ดิน กาวให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาดูรอบก่อนนะ โอ้ตอนนี้อยู่ที่แค่นี้ครับแดดมันไม่มีเนาะ 2,000 กว่า ดูครับบังแล้ว สวยๆเลยครับตอนนี้ ดูความกว้างนะครับ4 เมตร 60 4 เมตร กับ4 เมตร 70อะครับ ความกว้างเนี่ยเนาะทั้งหมด แดดไม่ค่อยมี รอบวิ่งอยู่ที่ 2,000 2,200 นะครับ 2,200 เลยดูรอบน้ำ ปั๊มเป็นปั๊ม2 นิ้วนะครับ แต่ท่อเมนเนี่ยท่อขึ้นเป็น1 นิ้วเนาะเราทดในบ่อครับ ทดในบ่อ ทดเป็นนิ้วครึ่ง ท่อหย่อนนะครับเป็นนิ้วครึ่งเนี่ยท่อหย่อนนะครับหย่อนไป10 ท่อนนะครับ ใช้หนา 13.5 เนาะความหนา10 ท่อนเลย ไม่มีแดดเลยนะวันนี้ โอเค เดี๋ยวลองปิดให้ดันขึ้นเนาะ <coughs> นี่เข้ามา ฝังไว้รอเลย พาดูรอบๆครับ เดี๋ยวดูระยะก่อนเนาะระยะความสูง สวยๆเลย ความสูง นู่นนะครับต้นไม้ ต้น แถวๆนู้นแหละ เพิ่งขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ ถึงแล้ว โอเค ดูน้ำที่ได้นะครับ ได้ ใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่เต็มที่นะครับแดดมันยังมีเมฆเยอะเนาะบังแต่ดูแล้วไม่น่าต่ำกว่า6 คิวครับน้ำ ได้อยู่ครับ รอบๆนะครับ นู่นนะครับอยู่ข้างล่างนู่นเนาะ ดูยากมาก มันเป็นร่องเขาครับ ตัวนี้ไอ้ระยะหย่อนอยู่ หย่อนบ่อนะครับ ระยะหย่อนอยู่ที่10 ท่อนครับ10 ท่อนก็40เนาะ40 เมตร แล้วก็ขึ้นมานี่ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ รวมๆแล้วครับอยู่ประมาณ130ครับ รวมระยะทางเนาะ แนวดิ่งอยู่ประมาณ130 เมตรนะ ได้น้ำอยู่นะครับ ถ้าแดดแรงๆหรือว่าจัดกว่านี้แดดเข้มๆเนาะ ก็จะได้น้ำเยอะกว่านี้เนาะ นี่ก็ถือว่าโอเคเกือบเต็มแล้วแป๊บเดียวนะ เริ่มล้นแล้วละ เดิม พี่เขาใช้เป็นเครื่อง หัวรถไถครับชุดปั๊ม3สูบเนาะ สู้แบบโอ้โหค่าน้ำมันเนาะ ไม่ไหว นี่เลยจัดให้เลยครับ มารีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่เนาะ หรือชุดใหม่ โอเคครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับทุกคนครับและนี่ก็คือรีวิวการติดตั้งจริงใช้งานจริง ๆ เลยนะครับ เป็นรีวิวแรกของปี 2568 เลยต้องขอบพระคุณนะครับ คุณลูกค้าเจ้าของสวนนะครับ ที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ส่งคลิปมาให้นะครับ ทีมงานพี่หมีนะครับ พี่หมีก็ได้มาลงคลิปเอาไว้ให้ดูกันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะปรึกษานะครับว่าเจาะบ่อบาดาลแล้วจะต้องเลือกใช้ปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นไหนดี ใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผง head ปั๊มเท่าไหร่ดีนะครับ พิมพ์คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือใครสะดวกครับนี่เลยครับ add ไลน์มาเลยครับ พิมพ์คอมเมนต์ add ไลน์มาปรึกษาได้เลยนะครับ ทุกคำถามจะมีทีมงานมาช่วยกันตอบนะครับ ที่ Line ID @AECBand นะครับ พี่บีขึ้นหน้าจอ QR code ไว้ให้สแกนได้เลยนะครับ หรือใครสะดวกนะครับ โทรศัพท์มาปรึกษาได้เหมือนเดิมนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 080 986 9999 080 986 9999 ใครอยากมาเที่ยวอยากมาเยี่ยมชมโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ โชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า อยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราพี่หมีเปิดโชว์รูมมาแล้ว 10 ปีด้วยกันนะครับ ให้บริการคุณลูกค้ามาอย่างยาวนานมากครับ แวะมาเที่ยวที่โชว์รูมได้ เรามีสอนติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ฟรีทุกคนเลยแวะมาเลยนะครับ แวะมาเที่ยวได้เลยนะครับ เอาละครับทุกคนครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ พี่หมีโซลาร์เซลล์และทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ